สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะในยอห์น 13 ข้อ 34 35 ผมให้หัวข้อนี้ว่าบัญญัติใหม่นะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเราให้บัญญัติใหม่แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วฉันใดเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงก็จะรู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเราในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสว่าพระองค์ให้บัญญัติใหม่แล้วอะไรคือบัญญัติเดิมบัญญัติเดิมก็คือพันธสัญญาเดิมซึ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการ กระทำตามหลักเกณฑ์ที่พระเจ้าได้ทรงมอบเอาไว้จริงๆคริสเตียนเราต้องยึดหลักเกณฑ์ของพระเจ้าแต่นั่นเป็นการกระทำด้วยกำลังของตัวเอง ด้วยใช้ความสามารถของตัวเองพึ่งพระเจ้าเพียงบางครั้งนะครับหรืออาจจะพึ่งเป็นเรื่องๆไปแต่สำหรับเราทั้งหลายเป็นบัญญัติใหม่โดยการที่พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงประทับอยู่ในหัวใจของเราและพระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์ให้กับเราอยู่ร่วมกับเราร่วมมือกับเราบัญญัติใหม่ที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้รักกันและกันมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีท่าทีถูกต้อง3ประการ 1ก็คือซาบซึ้งในความรักของพระเจ้า บัญญัติใหม่จะเกิดขึ้นต้องมีบรรยากาศที่ต้องซาบซึ้งกับความรักของพระเจ้าถ้าแต่ละคนซาบซึ้งกับบรรยากาศความรักของพระเจ้า มันก็จะทำให้เราสามารถจะรักกันและกันได้เมื่อทุกคนซาบซึ้งซาบซึ้งหมายถึงยังไงครับเมื่อเรามองเห็นพระคุณของพระเจ้าว่าพระองค์ได้ทรงประทานพระคุณกับเราเป็นพระคุณซ้อนพระคุณยิ่งเข้าใจพระคุณของพระเจ้ามากเท่าไหร่เราจะยิ่งซาบซึ้งมากเท่านั้นเข้าใจในการยกบาปของพระองค์เข้าใจในพระคุณของพระองค์ที่ได้ประทานพระวิญญาณให้กับเราเข้าใจในพระคุณของพระองค์ที่ช่วยเหลือในพันธกิจต่างๆเข้าใจในพระคุณของพระองค์เจ้าที่ประทานสิ่งดีๆกับเราถ้าทุกคนยิ่งเข้าใจในซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าบัญญัติใหม่นี้ก็จะเป็นจริงในเราทั้งหลายได้มากขึ้นเพราะว่าเราต่างคนต่างซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าเพราะคนเราซาบซึ้งกับความรักของพระเจ้าเรารู้สึกซาบซึ้งกับเรื่องใครก็ตามหรือว่ารู้สึกประทับใจเรื่องอะไรเราก็จะเลียนแบบ ดังนั้นเองบัญญัติใหม่มันจะมาจากบรรยากาศของการเลียนแบบความรักของพระเจ้าแน่นอนว่า บัญญัติใหม่มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เฉพาะหนึ่งคนแต่มันต้องเป็นบรรยากาศของกลุ่มชนที่เลียนแบบความรักของพระเจ้าเมื่อเขาซาบซึ้งกับความรักของพระเจ้าเมื่อเขารู้สึกประทับใจความรักของพระเจ้าเขาก็จะเลียนแบบความรักของพระองค์ครับความรักของพระองค์นั้นเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่เมตตายุติธรรมมั่นคงเราสามารถเลียนแบบความรักของพระเจ้าด้วยการให้อภัยด้วยการช่วยเหลือด้วยการมีน้ำใจเอกลักษณ์ของคริสเตียนคืออะไรเอกลักษณ์ของคริสเตียน ก็คือ ความรัก เพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงประสงค์และนั่นเองการที่พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะนั่นทำให้โลกได้เห็นถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักประการที่3ครับจะต้องให้บรรยากาศแห่งความรักของพระเจ้านั้นถูกใช้ออกมาครับพอเราซาบซึ้งในความรักของพระเจ้า ประทับใจความรักของพระเจ้ายิ่งประทับใจจะยิ่งเลียนแบบพอเลียนแบบแล้วนะครับอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราก็ต้องใช้ออกมาครับโดยทำยังไงโดยการให้อภัยกันนะครับโดยเป็นตัวแทนของพระเจ้านำความรอดไปยังคนอื่นนะครับดูแลคอยปกป้องยืนเคียงข้างสอนนำพวกเขาในทางของพระเจ้านั่นคือบรรยากาศแห่งการใช้ความรักและสิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับบัญญัติของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่อยู่ที่ มีความรู้สึกว่ารักคนอื่นแต่เป็นความรักที่เกิดจากการที่เราซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าเลียนแบบพระองค์และใช้ความรักของพระองค์พระองค์ทรงอภัยเราอภัยพระองค์ทรงเสนอตัวเองเป็นทางรอดเรายอมสละพระองค์คอยดูแลปกป้องเราก็จะดูแลปกป้องพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราจะอยู่เคียงข้างพระองค์ทรงสอนทรงนำเราก็ใช้พระวจนะของพระเจ้าสอนและนำกันและกันและนั่นคือหลักการบัญญัติใหม่ของพระเยซูคริสต์อธิษฐานด้วยกันครับโอ้พระองค์เจ้าข้าโปรดให้ข้าพหลายซาบซึ้งเลียนแบบและใช้ความรักอย่างพระองค์พระองค์เจ้าข้าตามบัญญัติใหม่ที่พระองค์ได้ทรงสอนเพื่อโลกจะได้รู้ว่าข้าพหลายเป็นสาวกของพระองค์โปรดช่วยเหลือคริสตจักรของพระเจ้าที่จะเข้าใจเรื่องนี้และเป็นอันเดียวกันในเรื่องนี้อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเจ้าพรครับ